สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่วิดีโอการสาธิตข้อปฏิบัติการใช้งานเครื่อง NanoDrop และเครื่อง spectophotometer เพื่อการทำแลบอย่างราบรื่นของท่านโปรดให้ความสนใจชมการสาธิตและปฏิบัติตามข้อกำหนดและคำแนะนำดังต่อไปนี้ค่ะ เครื่อง NanoDrop และเครื่อง spectrophotometer ของเราถูกติดตั้งไว้ที่ห้องปฏิบัติการกลางชั้น 6 ตึกจุลชีวพันธุศาสตร์ โดยมีเครื่อง NanoDrop จำนวน 2 เครื่อง คือ NanoDrop 1 และ NanoDrop 2000 และ spectrophotometer 1 เครื่อง ท่านสามารถเข้าถึงเครื่องมือได้โดยใช้บัตรผ่านประตู ก่อนเข้าใช้งานเครื่องมือ กรุณาเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเพื่อความสะดวกในการทำแลบ และนี่คือตัวอย่างอุปกรณ์ที่ท่านควรเตรียมไป ถุงมือคู่ใหม่ ไมโครปิเปต สเปรย์แอลกอฮอล์ ไมโครทิป กระดาษทิชชู่ ถุงพลาสติกสำหรับทิ้งทิป ตัวอย่าง และ blank หากท่านจะใช้เครื่อง spectrophotometer โปรดเตรียมคีเวตและขวดฉีดน้ำกลั่นไปด้วยค่ะ ห้ามสูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า ทั้งในห้องแลบและโถงทางเดิน รวมถึงห้ามกระทำการใด ๆ ที่ทำให้เครื่องตรวจจับควันไม่ทำงาน การใช้งานเครื่องมือโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าคัทเอาท์บริเวณท้ายโต๊ะนั้นเปิดเรียบร้อยแล้ว มิฉะนั้นเครื่องจะเปิดไม่ติด ทำความสะอาดบริเวณที่ท่านจะปฏิบัติงานทุกครั้งด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์ 70% ที่ท่านเตรียมมา สำหรับเครื่อง NanoDrop 2000 จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการสั่งงาน สำหรับเครื่อง NanoDrop 1 ท่านจำเป็นต้องเปิดเครื่อง UPS ด้านซ้ายมือของเครื่องก่อน โดยการกดสวิตช์หน้าเครื่องหนึ่งครั้งและรอให้ไฟสีน้ำเงินสว่างขึ้น หาก UPS ส่งเสียงแบบนี้ ต่อเนื่องกันแสดงว่าท่านยังไม่ได้เปิดคัทเอาท์ โปรดเช็คคัทเอาท์อีกครั้ง และเปิดสวิตช์ที่อยู่ด้านหลังเครื่อง รอจนไฟสีฟ้าบริเวณหัวอ่านติดขึ้น และหน้าจอแสดงคำว่า Instrument Initializing ในขั้นตอนนี้เครื่องจะทำการรันเช็คตัวเองก่อนทำงาน โปรดเช็คให้แน่ใจว่าท่านได้วางหัวอ่านลงได้เข้าที่ก่อนเปิดเครื่อง สำหรับเครื่อง NanoDrop 2000 เปิดโปรแกรม NanoDrop 2000 ที่หน้าเดสก์ท็อปขึ้นมา และเลือกโหมดที่ท่านต้องการใช้ จะมี Wavelength Verification ปรากฏขึ้น โปรดเช็คให้แน่ใจว่าท่านได้วางหัวอ่านลงให้เข้าที่ก่อนกดปุ่มโอเค เมื่อเข้าสู่หน้าจอหลักแล้ว ให้ท่านใช้เมาส์ที่อยู่บริเวณขวามือ กดเลือกโหมดที่ท่านต้องการใช้ ห้ามใช้นิ้วสัมผัสจอ ยกหัวอ่านขึ้น และหยิบทิชชู่ที่ตัดไว้เป็นสี่เหลี่ยมแผ่นเล็กๆ ด้านซ้ายมือมาเช็ดทำความสะอาดที่หัวอ่าน ด้านบนและด้านล่างอย่างเบามือ ใช้ไมโครปิเปตดูด blank ปริมาตรประมาณ 1-2 ไมโครลิตร และนำไปหยดบริเวณที่แท่นโลหะเล็กๆบนเครื่อง ปิดหัวอ่านลงและนำเมาส์ไปคลิกที่ปุ่ม blank บนหน้าจอ เมื่อเครื่องทำการวัดค่า blank เสร็จแล้ว ให้ยกหัวอ่านขึ้นและทำความสะอาดเช่นเดิม ก่อนหยดตัวอย่างของท่านลงไป ใช้เมาส์คลิกปุ่ม Measure บนหน้าจอเพื่อทำการอ่านตัวอย่าง และทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนท่านวัดตัวอย่างครบทุกตัว สำหรับเครื่อง NanoDrop One ท่านสามารถบันทึกผลลงในแฟลชไดรฟ์ได้โดยเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าบริเวณด้านหน้าของเครื่อง กดปุ่ม End Experiment ตั้งชื่อ Experiment ของท่านและกดปุ่ม Export กดปุ่ม End Experiment เพื่อจบการทำงาน ทำความสะอาดเครื่องหลังจากใช้งาน หากท่านเป็นผู้ใช้งานเครื่องสุดท้ายในช่วงเย็น โปรดปิดเครื่องให้เรียบร้อยก่อนออกจากห้อง การใช้งานเครื่อง spectophotometer เปิดผ้าคลุมออกและเปิดสวิตช์ที่อยู่ด้านหลังของเครื่อง เติม blank ลงคีเวตปริมาตร 1.5 มิลลิลิตร โปรดสังเกตสัญลักษณ์เครื่องหมายสามเหลี่ยมที่เป็นตัวบอกทิศทางตอนใส่คีเวตลงในเครื่อง เปิดฝาเครื่องขึ้นมาและหันด้านที่เป็นสามเหลี่ยมไปด้านบน หากท่านต้องการใช้โหมดวัดค่าการดูดกลืนแสง หรือหันเครื่องหมายสามเหลี่ยมไปทางด้านซ้าย หากท่านต้องการวัดโหมดฟลูออเรสเซนต์ ปิดฝาเครื่อง เลือกการตั้งค่าที่ท่านต้องการบนแผงควบคุม เมื่อถึงแท็บ Measure Sample ให้กดปุ่ม Blank นำคีเวตออกจากเครื่อง เท blank ออก และทำความสะอาดคีเวตด้วยน้ำกลั่น เติมตัวอย่างของท่านลงในคีเวต ใส่คีเวตลงในเครื่อง โปรดเช็คให้มั่นใจอีกครั้งว่าท่านใส่คีเวตถูกด้านและปิดฝา กดปุ่ม Sample และเครื่องจะทำการอ่านค่า ทำขั้นตอนเดิมซ้ำอีกครั้งตามจำนวนตัวอย่างของท่าน เมื่อใช้เครื่องเสร็จแล้วกดปุ่ม Finish เพื่อกลับไปที่หน้าจอหลัก ปิดสวิตช์เครื่องและทำการคลุมผ้ากลับเช่นเดิม หากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือคำแนะนำเพิ่มเติมในการใช้งานเครื่องมือหรือไม่แน่ใจในบางขั้นตอน กรุณาสอบถามพี่ที่แล็บของท่านค่ะ เพื่อความมั่นใจในการใช้เครื่องมือครั้งแรก โปรดขอให้พี่ที่แล็บของท่านมาช่วยดูท่านในขณะใช้งาน และนี่คือการสาธิตและข้อปฏิบัติในการใช้งานเครื่อง NanoDrop และเครื่อง spectophotometer ของภาควิชาพันธุศาสตร์ ด้วยเครื่องมือที่เราอำนวยความสะดวกให้ เราหวังอย่างยิ่งว่าท่านจะสนุกและประสบความสำเร็จในการทำแล็บ ขอบคุณค่ะ
Booster ignition and liftoff of Discovery, hoisting harmony to the heavens and opening new gateways for international science.